สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ วันนี้เจอกันวันจันทร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะ อ่าวันนี้พามาชมขบวนรถไฟนะครับ สายใต้ เวลาเดิมนะครับ วันสุดท้ายนะครับ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ส่วนใหญ่นะหลายๆขบวนก็จะมีการปรับเปลี่ยนช่วงเวลาที่จะถึงนะ อ่าต้นทางก็มีปรับเปลี่ยนบ้างนะ ที่ผมเห็นตารางมานะ เป็นบางขบวนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะปรับกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่น่าจะมีขบวนรถเข้ามาจอดนะ เป็นขบวนรถธรรมดานะ ขบวนที่สองห้าหนึ่งนะครับ ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะ อ่าก่อนไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ขบวนธรรมดาที่สองห้าหนึ่งนะครับล่าช้าอยู่สิบเก้านาทีนะขบวนสองห้าหนึ่งนะครับก็ออกต้นทาง สิบสามนาฬิกาสิบนาทีนะครับถึงปลายทางที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีนะลมค่อนข้างแรงเลยนะครับลมว่าวนะจะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะตอนนี้โอ้โหเร่งเครื่องควันดำมาเลยนะเอาสตอม สี่สี่หนึ่งหกนะครับทำขบวนเอ๊ะป้ายสีไหมหรือเปล่านะเป็นสีขาวนะ ในส่วนของการปรับเวลาขบวนรถนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะตอนนี้ผมยังไม่มี ตารางรถอยู่ในมือเลยนะยังไม่รู้รายละเอียดเลยนะครับ ได้ดูผ่านมืออ่าผ่านตามาคร่าวๆนะครับแต่ที่แน่ๆนะขบวนหนึ่งเจ็ดศูนย์นี่ จะเข้ากรุงเทพนะ อ่ามุ่งหน้ามาจากใต้นะครับเข้าสู่กรุงเทพเป็นขบวนสุดท้ายเลยนะครับ อ่าปิดท้ายเลยนะ ก็เป็นผลดีนะครับอ่าอย่างที่ผมเคยพูดไว้ ในคลิปก่อนๆนะ เพราะว่าเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับอย่างสมมติจากราชบุรีนะเข้ากรุงเทพก็แค่สี่สิบบาทนะครับขบวนรถเร็วนะถ้าเป็นรถด่วนรถด่วนพิเศษนี้ไม่ไหวนะถ้าเป็นรถด่วนพิเศษนะครับ อัตราค่าโดยสารก็ค่อนข้างสูงนะครับ สองสามร้อยเลยนะครับ ถ้ารถด่วนรถเร็วนี่ก็แค่สี่สิบบาทนะจากราชบุรีไปกรุงเทพนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรอชมขบวนต่อไปกันนะน่าจะเป็น ด่วนพิเศษที่สี่สิบนะครับก็ น่าจะอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ มาครับชมกันต่อนะครับตอนนี้ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านะเมื่อสักครู่ผมดูเวลาผิดไปนะ โอ้สองห้าหนึ่งออกไปแป๊บเดียวนะครับขบวนด่วนพิเศษที่สี่สิบมาถึงเลยนะ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ มาตามเวลาเลยนะวันนี้ อ่ามุ่งหน้าราชบุรีนะครับ สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ มาชมกันต่อกับขบวนรถธรรมดาที่สองหกสองนะครับ สวนสนปฏิพัฒน์ กรุงเทพหัวลำโพงนะ โอ้คลิปนี้สงสัยจะ ลมแรงทั้งคลิปเลยนะก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าบางช่วงบางตอนอาจจะฟังไม่ค่อยชัดเจนนะ อ่าน่าจะมีพนักงานรถไฟ ขึ้นที่บ้านคูบัวด้วยนะครับ วันนี้ก็มาตามเวลาเลยนะ จอดให้พนักงานขึ้นนะครับ โอ้ยลมแรงจริงๆนะครับ ออกต้นทางสวนสนบดิพัทธ์นะครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีนะ ถึงกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที อ่าในส่วนของการปรับ เวลาเดินรถใหม่นะครับอ่ะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าปรับเพราะอะไรนะครับ ก็เนื่องจาก มีการเปิดทางคู่นะครับช่วงบ้านคูบัวถึงสระพีมาประมาณเดือนสองเดือนนะครับ ทางการรถไฟก็ คำนวณเวลาได้นะครับว่าขบวนรถจะมีความล่าช้าความรวดเร็วแค่ไหนนะครับ ส่วนใหญ่ก็ มีความล่าช้าทุกขบวนนะครับก็เลยปรับเวลาใหม่นะครับให้เหมาะสมนะ กับเวลาที่เป็นจริงนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่จะเดินทางนะครับเริ่มจากวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นะครับ ก็ตรวจสอบเวลาเดิน รถของแต่ละขบวนนะครับได้ที่สถานีต้นทางที่ท่านจะโดยสารนะ มาชมรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ กำลังจะวิ่งผ่านที่สถานีบ้านคูบัวนะ ล่าช้าอยู่สิบเอ็ดนาทีนะครับวันนี้ อ่าอย่างที่ผม แจ้งให้ทราบนะครับไปตอนต้นคลิปนะครับอ่าบางขบวนก็มีการปรับเวลานะครับบางขบวนก็ยังใช้เวลาเดิมอยู่นะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่ก็ใช้เวลาเดิมนะครับออกต้นทาง สิบห้านาฬิกาสิบนาทีนะถึงปลายทางที่สุไหงโกลกนะครับ สิบห้านาฬิกา ขออภัยนะครับ สิบนาฬิกาตรงนะครับของวันพรุ่งนี้นะครับ มีปรับเยอะที่สุดก็เป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ ล่าช้าสิบเอ็ดนาทีนะขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ส่วนขบวนรถธรรมดานะครับที่ผมเช็คๆดูนะก็น่าจะ ใช้เวลาเดิมทั้งหมดนะ ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่ขึ้นมาจากทางใต้นะครับที่จะปรับเวลา กันพอสมควรนะ บางขบวนก็ออกเร็วกว่าเดิมนะครับบางขบวนก็ออกช้า วันนี้ใช้ คิว เอส วาย ห้าสองสองเจ็ด ทำขบวนนะครับ โอ้ยผู้โดยสารก็เยอะเหมือนเดิมเลย โอ้เต็มทุกคันเลยนะครับ นี่ขนาดวันนี้เป็นวันจันทร์นะ อืมผ่านไปเรียบร้อยนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หากภายในคลิปมีคำพูดหรือข้อมูลที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ